เอาได้ใช่ไหมสรุปแล้ว
พี่พี่พี่มาเก็บลูกดำเลยฮะตรงกองเวท
เฮ้ยลูกดำ
โอ้ยดำปีเลยเปล่า
เขาขาวไม่มีเหรอมันเจ้าของดำอ่ะ
นี่ขนาดไม่ตากแดดนะมึง
อืมขนาดอยู่ในร่มผ้ายังดำอ่ะ
อืม
เออจริงพี่ไอ้ก็สงสัยไอ้ก็ไม่เคยเอาไปพึ่งแดดนะ
อืม
เราเราเราลองนั่งคุยมันสักพักนึงดิถามมันหน่อยดิมันตอบ <laughs> ก็เผื่อมันยิ้มให้เราด้วยน่ะ
ยิ้มไม่พอไอ้เหี้ยแลบลิ้นด้วย
เออ
ใส่แย่
ลิ้นดำปีเลยนะ
ฮะ
แกหูหนูปะเนี่ย
อุ้ยไม่ขนาด
ไม่ใคร
เบิร์ด
ลุก
ดูแลแฟนเบิร์ดหน่อยนะกับจามเลยทีเดียว
มากันแล้ว
อะไรอุดปากเปล่า
กูไม่น่าถามอ่ะ
ไม่น่าอุด เดี๋ยวอ๋อ
หาอยู่หาอะไรมาอุด
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
เอ็นอุ่นๆนะไหม
ของพี่อุดไม่ได้นะอาจจะอมได้
พี่ตัวตัวเออเรียกว่าอะไรนะตัวฟ้าเหรอ
ทีวีดู
เจ็บอยู่เจ็บอยู่ เจ็บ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 
พี่ไม่เน้นจุกอ่ะพี่เน้นจักรจี้
แจ๋ว
ออกขวาคนนึงออกขวาคนนึง
ไอ้ชอบไอ้ชอบความจักรจี้
มีกูเอ้ยมีว่ะ
มีปะ
เหมือนอ๋อไม่ใช่ถังไอ้สัส
โอ้ถังเช่า
แช่แด
เช่าแม่มึงไม่มีตังค์ซื้อหรอวะมึงต้องเช่าเขาเนี่ย
เออใบใหญ่มัน
อ๋อ
เข้าโอ้ย
มันแพงไงใบใหญ่มันแพงก็ต้องเช่าซะก่อน ถ้าใบเล็กๆก็พอซื้อได้
เมียเมียก็ต้องเช่าไม่อยากซื้อ
เฮ้ยเช่าได้ไงล่ะ
มันตังค์มาเหลือไงผมรู้จะไปทิ้งไหนไงทิ้งถังขยะหน้าบ้านเดี๋ยว
เหรอ
มดขึ้นอีก
ไปไหนอะเต้ไปไหน
ในเซฟเซฟหน่อย
ที่ ที่ที่หนึ่งอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยมีมีตัวปะน่ะมีดิ
ผมไม่รู้
รถมันจอดอยู่น่ะตามเมืองนน
นี่มันจ่ายค่าจงค่าจอดบ้าง
มีใบขี่บอกว่าขี่เงี้ยไอ้เหี้ย ขนาดมีสู้เพื่อนกูไม่ได้ขนาดมีหมุบเลยรถอ่ะใช่ไหมนนท์
แจ๋ว
พวกบ้านกูได้ไงวะไอ้
ไอ้สัส
อย่าว่าอย่าว่าแต่นนท์เลยผมก็เหมือนกันผมนี่บุบทั้งคัน
สัส กูอ่ะไม่ได้ขับรถไปชนไอ้เหี้ยกำแพงมันมาชนรถกูเอง
เออกำแพงไม่หลบนะพวกกำแพง
เหี้ย มีการระเบิดวะ
ติดติดตุ้ม โอเคทางสะดวก
เยี่ยม มึงดูน้องเนี่ย
ส่วนมากที่โดน
น้อง
โดนแรงระเบิดบั๊กอีกไม่มีตัวหรอ
เปล่าครับเช็คครับเช็คหลังโซฟาเฉย
เอ้า
ทางทางสะดวกครับขี่ได้
นี่เช็คหรือเรียกตีนฮะ
<laughs>
คือถ้าไม่รู้ว่าทั้งบ้านเลยเทียบเลย
ทำไมน้องเงียบเลยวะ
แล้ว
ยังไม่ได้พูดพี่ก็เลยเงียบ
เหรอ
อ๋อ หลับไปเลย
อ่ะ
อะไรอุดปากเปล่า
กูไม่น่าถามอ่ะ
ไม่น่าอุด เดี๋ยวอ๋อ
หาอยู่หาอะไรมาอุด
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
เอ็นอุ่นๆนะไหม
ของพี่อุดไม่ได้นะอาจจะอมได้
พี่กลัวกลัวกลัวเออเรียกว่าอะไรนะเขา
เจ็บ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 
พี่ไม่เน้นจุกอ่ะพี่เน้นจักรจี้
แจ๋ว
ออกขวาคนนึงออกขวาคนนึง
ไอ้ชอบไอ้ชอบความจักรจี้
พี่
อืม
ลองด้วย
ขั้นที่สองนี้อ่านว่าอะไรนะครับ
ฮะ ช่องที่สอง
ขั้นอ่ะขั้นที่สองอ่านว่าอะไรนะครับ
โปรล็อก
<laughs>
โปรล็อก
ผมได้ยินขึ้นเลยฮะ
ผมไม่ได้หยาบนะผมขำเฉยๆ
อ๋อ เต้ลงไม่ไหวว่ะ
หืม
เล่น มากูปิดแล้วดูดิมันจะมาแหลกอีกไหม ทำไมกูทำอะไรพร้อมกันไม่ได้หรือว่าเกมกูเนี่ยเครื่องกูเนี่ย เวนจริงๆเฮ้ยมีตัว
โอ้โห น่ารักไอ้เหี้ยซองพกไอ้สัตว์
เรือสองขวงแล้วเต้น้องอายเงียบเลยปิดไมค์พักแล้วเนี่ยเจอวะ
เดี๋ยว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 มึงจะวิ่งไปหามันจริงเหรอ
ไม่ได้ปิดพี่
มามามากูมาเก็บเบิร์ด ไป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  เอาเบิร์ดไปไหน
โดดลงมาครับ
โดนไหมอ่ะ
รถติดขโมยแน่เลย
อืมเบอร์เต้ข้างบน อืมเป็นคน
ไปทำอะไรอย่างนั้นลูก
เป็นคนชอบติดครับ
ติดอะไรครับ
ติดบน
อ๋อนึกว่าติดหมี
อืม
ชอบนอนกอดหมีไงก็เข้าใจแหละ
อืมหน้า
บุญ
หน้าแนบเลยครับ
อืม นอนยิ้มเลยนะ
พี่สกาพี่เร็ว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 
ได้ได้ทำเลย
นะมันจะหายใช่ไหม
ใช่ <laughs> มา
เดี๋ยวนะ
ไป พร้อม
ไม่พร้อมเลยพี่
พร้อมแล้ว
ปืนปืนดีๆยังไม่มีเลย
ไม่มีหรอกปืนดีๆที่เนี่ย
<laughs>
<laughs>
มันดียิงตับทั้งนั้น
อ่ะอ่ะพอปืนพอยิงได้ไปก่อนตอนนี้
โอเค เยี่ยม
ใครเล่นวี
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไม่เล่นไม่เล่นไม่เอา
เอส ป่ะ
เริ่มสองแล้วตอนนี้
น้อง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 อยากเอา
ได้ไอ้เหี้ยลูก
อ่ะพี่ให้เอาก็ได้
เอาได้เหรอ
ไหนอ่ะ ขอบคุณครับ
ไม่เอาได้ใช่ไหมสรุปแล้ว
พี่พี่พี่มาเก็บลูกดำเลยฮะตรงกองเวท
เฮ้ยลูกดำ
โอ้ยดำปีเลยเปล่า
เขาขาวไม่มีเหรอมันจะของดำอ่ะ
นี่ขนาดไม่ตากแดดนะมึง
อืมขนาดอยู่ในตู้ผ้ายังดำอ่ะ
อืม
เออจริงพี่ไอ้ก็สงสัยไอ้ก็ไม่เคยเอาไปพึ่งแดดนะ
อืม
เราเราเราลองนั่งคุยมันสักพักนี่ดูถามมันหน่อยดิคำตอบ
ยิ้มไม่พอไอ้เหี้ยแลบลิ้นด้วย
เออ
แต่แย่
ลิ้นดำปีเลยนะ
ฮะ
เห็นหูหนูปะเนี่ย